แปดเก้าอีกหนึ่งแปลงนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ค่ำมืดนะฮะ ขึ้นไปแล้ว สิบกว่าเกวียนนะฮะก็คงจะเกินได้เกินนามานิดหน่อยนะครับผมผลผลิตดีครับน้ำหนักดีผลผลิตดี แห้งดีด้วยนะฮะนี่ดูข้าวครับ แทบจะไม่มีที่ติเลยนะครับผมไม่มีเม็ดเขียวติดเลยนะ แต่ราคาก็ว่ากันไปตามสภาพครับ มันถึงข้าวจะดีแค่ไหนเนาะแต่ถ้าราคาเปิดมันไม่ดียังไงมันก็ไม่ดี อ่ะอันนี้ก็ล้มก่อนที่จะ ช่วงที่มันมีพายุนะครับผมพายุก็เข้าก่อนหน้านี้นะครับผมก็เลยล้มราบไปแต่ผลผลิตก็ยัง ถือว่าดีนะครับผมต้นยังเขียวใบยังเขียวนะครับผมไม่หลุดร่วงเสียหายพื้นก็จัดการได้นะครับผมก็มีวัชพืชในเรื่องของกลุ่มข้าวดีดบ้างแต่ก็ถือว่า ผลผลิตมาดีนะฮะตอนนี้เกินไร่เกินนานะครับผมเดี๋ยวต้องรอสรุปกันก่อนนะว่ามันจะได้เกินมากเกินน้อยสักเท่าไหร่ นะตัวที่ยืนอยู่เนี่ยโอ้โหสวยมากครับดู ข้าวไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ ไม่มีติดเขียวเลยแห้งดีมากครับผมถ้าประเมินด้วยสายตาครับเนี่ยคิดว่าความชื้นอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับผมไม่เกินนี้แน่นอนนะครับผมถ้าตอนนี้เรทก็ อยู่ประมาณอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับก็ ถ้าความชื้นอยู่ระดับนี้ก็อยู่ประมาณสัก ห้าพันเก้าร้อย หกพัน อ่าก็ถ้าคิดทุนแล้วก็เหลือนิดนึงนะฮะ เหลือไม่มากนะฮะแต่ก็ยังพอติดไม้ติดมือพอได้ทำทุนหมุนเวียนกันต่อไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใช้อยู่ใช้กินหมุนเวียนก็คงจะลำบากนิดนึงนะฮะ นี่ดูครับข้าวโอ้สวยมาก ปีนี้ผลผลิตดีครับปีนี้ผลผลิตข้าวดีมากครับปีนี้ เพียงแต่ว่าราคานี่แหละมัน ไม่ค่อยดีนะฮะ ไหลดีมากครับข้าวแห้งดี เสียแรงที่รักเสียหลักเพราะเจ้าคนเดียว ฮักที่เคยเลี้ยวแต่บอกเคยเลือนหาย